น้ำท่วมบ่อปลา กระชังปลาของป้าแมงกระจัดกระจายค่ะ ลูกชายกำลังไปเก็บกู้ หมาก็เห่า ดูตรงนั้น เห็นไหมคะ อีกกระชังหนึ่งก็อยู่ตรงนี้ เห็นไหม นู่นอีกอันนึงอยู่นู่น อยู่ในที่ของคนอื่นนู่น ทุกคนเห็นไหม ดู ลูกชายกำลังเก็บกู้อยู่ เอาอันที่ใกล้ก่อน ตรงเนี้ย เดี๋ยวมันจะลอยตามกันไป น้ำเยอะมากดูน้ำเยอะมากค่ะท่านผู้ชม ท่วมนาของป้าแมงแล้วก็ท่วมบ่อปลาสระเลี้ยงปลา2ลูกหมดเลย นี่ก็ลูกหนึ่งเนี่ย นี่ก็คือบ่อปลา ไม่เหลือเลยค่ะทุกคน ไม่รู้ใครจะ เอาเยียวยาตรงไหนได้ มันเป็นธรรมชาติเนาะภัยธรรมชาติ นี่ดู เพื่อนกับทุกเขามาใส่ลงข่ายดักปลา มายามปลา หมาป้าแมงก็เห่าเขา เนี่ยจะเก็บกู้ยังไง ลูกกำลังไปเก็บกู้อยู่ ลูกชายค่ะ กำลัง จะไป กู้ กระชังที่อยู่ตรงนู้นไกลๆนู่นค่ะ กำลังไปแล้ว ดูมด ที่กัดเจ็บที่มีอยู่ เขาอยู่ตามต้นไม้เนี่ยเขาหนีน้ำค่ะทุกคนหนีตาย ดู เพิ่นเห่าคนมายาม ข่ายยามม่อง ค่ะทุกคน ลูกชายใกล้จะถึงกระชังแล้ว มันลอยไปไกลมากต้องเก็บกู้ เห็นไหมคะ จากบ่อปลาของป้าแมงอยู่ตรงนี้ ลอยไปไกลมากเลย ดู นู่นเห็น ภาพไกลๆนี่ป้าแมง เอาเข้ามาใกล้แล้วนะยัง เห็นแค่นิดเดียว ปฏิบัติการ เก็บกู้กระชัง มาแล้วดึงมาแล้ว ดึงมาแล้วได้ดึงมาแล้ว น้ำขึ้นเยอะมากเลยทุกคนเห็นไหม ดูอันนี้สระของเขาอะน้ำท่วมสระเหมือนกันแต่เขาสูงไง เขาไม่ ปรับคันคู ของป้าปรับคันคูไม่เหลือเลย
จัก10 ปีก็พอแล้วล่ะ
ค่ะทุกคนตอนนี้ลูกก็เก็บกู้มา <laughs> ใกล้บ่อเลี้ยงปลาแล้วนะคะ กระชังที่มันไปไกลค่ะ ตอนนี้ ก็ใกล้จะถึงตัวป้าแล้วนะคะ น้ำปีนี้เยอะจริงๆ โอเคค่ะ
มันอิหยังล่ะนี่ หญ้า
มดก็เยอะลูก <laughs> ปฏิบัติการเก็บกู้กระชัง ได้มาแล้วกระชังที่มันอยู่ไกลๆค่ะทุกคน เอามารวมกันตรงนี้เหลืออีกกระชังหนึ่งอยู่ตรงโน้นอีก ต้องเอาไม้ตอก ไอ้นั่นกันมันไว้นะลูกนะ ตอนนี้ข้ามบ่อปลาค่ะทุกคน กระชังเนี่ยจะเอามาไว้ที่มันน้ำตื้นหน่อยอันนี้บ่อปลาโดยปกติถึงขอบจะลึก5 เมตรค่ะทุกคน มดมันตายป้า
ไปหันก็สิบ่คามองอีกบ่เนาะบัดนี้
ณตอนนี้นะคะทุกคนณตอนนี้รวมกระชังได้ครบหมดแล้วค่ะเอามารวมไว้ตรงน้ำตื้นก่อน มันเป็นขอบ ทางเดินขอบบ่อปลาขอบสระปลาของป้าแมงค่ะ เนี่ยณตอนนี้ค่ะทุกคน รวมไว้อย่างนี้ก่อนต้องมัดไว้ มัดรวมกันไว้ก่อน ลูกไอ้ไม้อันนี้มันนั่นบ่แข็งแรงไหมลูก
อืม
โอเค มัดรวมกันไว้ก่อนค่ะทุกคน กระจัดกระจาย ดูบ่อปลานั้นน่ะลึก5 เมตรณตอนนี้ณตอนปกติ ตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่ เพราะน้ำขึ้น ได้มาแล้วครบแล้ว